สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีพระบูชาดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระสมพระบูชานะครับ สมเด็จพระศรีสุริโยทัยนะครับ ของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน นะครับผม พิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ องค์นี้หน้าตัก เก้า นิ้ว เนื้อทองเหลืองรมดำนะครับผม เนื้อทองเหลืองรมดำ นะครับ ข้างล่างนะครับ ใต้ฐานก็จะบรรจุเหรียญสมเด็จพระศรีสุริยาศรีสุริโยทัย เก้า เหรียญนะครับ แล้วก็มีพระกิ่ง กับพระชัยวัฒน์ศรีสุริโยทัยใส่เอาไว้ด้วยนะครับผม หน้าตัก เก้า นิ้วนะครับ เทียบไม้ไม้วัดให้ดูนะครับ สูงก็ประมาณสัก สิบห้า นิ้ว นะครับ ที่เป็นความหนาด้านข้างพระองค์พระ นะครับ องค์พระท่านผมสมส่วนงบงานมากนะครับ เป็นพระพุทธรูป นะครับ ที่เขาเรียกว่าพุทธรูปทรงเครื่องนะครับ ทรงเครื่องนะครับผม ทรงเครื่องอย่างกษัตริย์ นะครับ ทรงเครื่องอย่างกษัตริย์นะครับ ข้างหน้าก็จะใส่ ชื่อไว้สมเด็จพระศรีสุริโยทัย นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิบสี่ สี่สิบสี่ นะครับ หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนท่านก็เป็นเกจิที่โด่งดังนะครับ ในยุคนี้เลยนะครับผม แต่ตอนนี้ท่านละสังขารไปแล้ว นะครับ ถ้าพูดถึงพระยุคใกล้ๆนี้นะครับ เราก็นึกถึงหลวงพ่อพูน รวยเพิ่มพูนนะครับผม แต่ปัจจุบันท่านก็ละสังขารไปทั้งสามองค์นะครับ ทั้งหลวงพ่อรวย หลวงพ่อพูน นะครับ หลวงพ่อเพิ่ม นะครับ ท่านก็ละสังขารไปหมดแล้ว นี่ชมหลายๆมุม สวยงดงามมากครับผม หายากมากนะครับ ตอนนี้ ข้างหลังก็ จะเขียนไว้ชื่อวัดแล้วก็ข้างบนเป็นคาถา นะครับ วัดบ้านแพน นี่เป็นด้านบนนะครับ ผิวแห้งกับเดิมนะครับ นี่ ทำความสะอาดเช็ดผิวแล้ว ก็ได้อยู่ประมาณแค่นี้เนื่องจากเป็นโลหะเก่านะครับ ความเก่าของโลหะมันก็จะไม่ค่อย สดใสเท่าเดิม นะครับ ก็ตามสภาพพระเก่า นะครับ ก็บ่งบอกถึงอายุนะครับ การเรื่องของการปลอมแปลงโดยธรรมชาตินะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ